เอ้ามาอีกแล้วใบนี้ก็คือเหมือนธาตุลมเลยนะครับผม เอา คล้ายๆกันเลย เอาเป็นว่า จะตีความยังไงดีเหมือนกันเป๊ะเลยเอาเป็นว่าธาตุไฟนะครับผมช่วงวีคนี้เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนกับธาตุลมเลยก็คือคิดทำโครงการหรืออะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ ตอนนี้สภาวะตอนนี้ก็คือ ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกยังวุ่นวุ่นยังยังหาข้อมูลเริ่มต้นยังไม่เป็นคือยังไปไม่เป็นอ่ะตีความแบบนี้ก่อน ยังเก็บข้อมูลอยู่นะครับผมแต่ไม่เป็นไร เอ่อเดี๋ยวมัน คือคือเข้าใจว่าการทำงานน่ะเริ่มต้นมันก็ต้องเก็บข้อมูลค้นหาข้อมูลกันไม่รู้ว่าเป็นงานแบบไหนนะครับต้องหาข้อมูลแต่พอไปสักทำทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเจอคำตอบเดี๋ยวมันจะเจอ เอ่อขั้นตอนของมันแบบ เนี่ยเป็นทีละขั้นทีละขั้นน่ะจะง่ายขึ้นแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านกำลังคิด คิดอยู่แล้วก็เก็บข้อมูลอยู่ หาข้อมูลเก็บข้อมูลอยู่นะครับผม แต่ก็ อย่างว่าแหละคนมีความสามารถคนมี ความคิดที่เป็นเฉพาะทางอ่ะมันก็ทำได้อ่ะไม่มีปัญหาเลย เพียงแต่แบบยากนิดนึงเป็นโครงการยากนะเนี่ย แต่ว่าก็ทำได้อยู่นะครับผม เอ่อ โครงการของท่านที่คิดอยู่ณตอนนี้ มันยาก บอกไว้ก่อนว่ามันยาก ท่านก็เหมือนกันท่านก็ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ท้อแท้หรือท้อถอย รู้ว่ายากแต่ก็ชอบ รู้ว่ายากรู้ว่าท้าทายยิ่งชอบ เออท่านก็เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวมันรู้เองเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปได้เองมันจะหลุดเองนะครับผมแต่ข้อมูลที่ได้มาช่วงนี้มันยังไม่แน่นมันยากอะนะครับผม อย่าเพิ่งท้อ ยากเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งท้อ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็สำเร็จไพ่บอกว่าเดี๋ยวก็สำเร็จนะครับผม เอ่อจะพูดว่าบางทีมันก็จะพูดเหมือนละครไปนิดนึง ยากมากไม่รู้ว่าเป็นโครงการอะไรนะครับผมยากมากๆเอ่อรู้แล้วว่าได้โจทย์มาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่สุดท้ายอ่ะมันก็มันก็ไปมันก็หลุดนะครับผมแต่รอบนี้คือมันยากจริงมันยากแล้วก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงแต่สุดท้ายอ่ะ สุดท้ายแล้วนะ ในเวลาที่กำหนดอ่ะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แถมได้บินไปต่างประเทศด้วยหรือได้ต่างประเทศเข้ามาด้วยหรือได้แพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยไม่รู้ว่า เป็นโครงการอะไร แต่ที่แน่ๆไพ่บอกว่า เออ ตอนนี้นะกำลังกังวลกำลังเครียดอยู่กับโปรเจกต์นี้แหละ ว่าจะเสร็จไหมจะอะไรไหมรู้ว่ายากรู้ว่าลำบาก แต่ก็มีแอบท้อแอบ แอบเหนื่อยนะแอบร้องไห้นะ แต่ก็ต้องทำอ่ะ เพราะว่าเหมือนประมาณว่าอยากเอาชนะด้วย อยากอยากทำให้มันเสร็จด้วย สุดท้ายมันก็เสร็จมันก็สมบูรณ์นะครับผม เออเป็นงานต่างประเทศด้วยนะ ต่างประเทศเนี่ยไม่รู้ว่าเราออกไปหาเขาหรือเข้ามาหาเราหรือสินค้าส่งเข้าส่งออกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่แต่เสร็จนะ สมบูรณ์ อืม แล้วก็ เออ เสร็จครับผมเรียบร้อยสมบูรณ์ไม่มีปัญหา เอกสารหรือหรือขั้นตอนอะไรที่เราทำไปอ่ะ คือเป็นลักษณะที่แบบว่าเราอ่ะต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะว่ามันถึงคิวที่เราจะต้องทำวาระที่เราจะต้องทำแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผิดถูกอ่ะเราก็ต้องทำจนผิดเอ้ยเราก็ต้องทำจนถูกอ่ะครับผมจนจนสำเร็จอ่ะเพราะว่ามันเป็นรอบที่เราจะต้องทำอ่ะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำโดยตรงเห็นไหมฮะทำเถอะเนาะอดทนนิดนึงใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมถ้าไม่รู้ก็ถามผู้รู้เห็นไหมครับมันจะสำเร็จมีถึงขั้นแบบว่าท่านเองอ่ะผลประโยชน์ตกที่ท่านนะไม่ใช่ว่าผลประโยชน์ตกอยู่ที่คนอื่น หรือเอ่อลูกค้านายจ้างหรือใดๆนะมันผลประโยชน์จริงๆอ่ะคือท่านได้รับผลประโยชน์ในการทำเอกสารหรือการทำงานรอบนี้นะครับผมเออทำเลยไม่มีปัญหาอะไรจริงๆมีแต่คนช่วยเหลือด้วยนะครับผมมีคนให้การสนับสนุนมีคนช่วยเหลือคอยแนะนำตลอดนะครับผมว่าจะต้องทำอะไรยังไงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะมีคนสนับสนุนมีคนให้ความช่วยเหลือมีคนประคับประคองทำทำทำแนะนำให้ทำไปนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วอะยากแค่ไหนท่านก็ทำสำเร็จเพราะว่ามีเพื่อนคอยแนะนำมีคนแนะนำอยู่ตลอดเส้นทางการทำงานนะครับผมและสุดท้ายอะพอมันเสร็จปึ้งเนี่ยก็คือท่านนั่นแหละอาจจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่คือหลังจากที่ทำงานชิ้นนี้เสร็จเออเออไปขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมเสร็จแน่จะยากแค่ไหนอะไรยังไงแค่ไหนทนอดทนไว้ทำให้มันสำเร็จบรรลุเป้าหมายไปสงสัยหรือติดอะไรให้ถามคนไปเรื่อยๆแหละคนที่ถามคนที่เราเข้าไปถามอ่ะเขาก็ให้คำแนะนำท่านดีแหละถ้าถ้ามันสุดจริงๆแนะนำกันไม่ได้จริงก็ถามมาเถอะเพราะว่ามันก็ต้องทำอ่ะถ้าท่านไม่ทำก็ไม่มีใครทำเหมือนประมาณว่ายังไงก็ต้องเป็นท่านอ่ะและเอกสารชุดนี้ก็คือเป็นของส่วนตัวท่านหรือเปล่าไม่รู้เนาะก็ต้องไฟเต็มที่แล้วครับผมแต่สุดท้ายก็คือท่านจะสำเร็จถ้าเป็นกรณีขอวีซ่าก็ขอได้และเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือถ้าจะเอาคนเข้าเมืองมาในลักษณะของทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยท่านก็ทำได้สำเร็จนะครับผม เป็นงานที่ท่านชอบด้วยละมั้งดูท่าแล้วอะยุ่งๆนิดนึง แต่ว่าท่านรู้ทางแล้วแหละแต่ว่าก็ ก็คือลูกค้าหรือคนที่ที่ทำให้อ่ะเขาไม่มีเอกสารต้นต้นฉบับที่มันสมบูรณ์นะท่านก็ต้อง ใช้เวลานิดนึงในการเก็บทีละเล็กทีละน้อยให้มันครบเอกสารครบองค์ประกอบแล้วก็ไปยื่นไปทำเรื่องแทนเขา อะไรประมาณอย่างเงี้ยท่านอาจจะเป็น ตัวแทนการทำเอกสารพวกทำทัวร์พวกเอ่อคนเข้าเมืองอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย อืมจริง เสร็จเรียบร้อยไม่เราหรือเขาอะท่านไม่ท่านหรือหรือเขาอาจจะต้องได้เดินทางไปต่างประเทศ ไม่รู้ว่า เนี่ยท่านต้อง ท่านน่าจะโยกย้ายหรือเปล่า หรือท่านอาจจะไปทำเรื่องไปเที่ยวในประเทศที่เขามันมีมาตรฐานสูงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเออประมาณนี้ติดต่อขอวีซ่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ รอมานาน จบเรียบร้อย ท่านจะได้เดินทางไปต่างท่านกำลังทำเรื่องให้ตัวเองไปต่างประเทศหรือทำเรื่องให้คนต่างประเทศเข้ามา สุดท้ายแล้วก็คือสรุปว่าท่านทำได้สำเร็จนะครับผมปัญหาของท่านหลักๆ main point ของธาตุไฟใน week นี้ก็คือทำเอกสารเดินทางไปต่างประเทศทำเอกสารเกี่ยวกับด้านต่างประเทศอ่ะครับผม